ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดู ตึกอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเนื้อที่29ตารางวานะครับเป็นตึก3ชั้นเนี่ยนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับขายของอยู่หน้าบ้านนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคืออยู่ในตลาดนะครับแล้วก็คนเยอะมากนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับก็มีคนที่เขาเช่าห้องอยู่นะครับประมาณ200กว่าคนนะครับตอนเช้าๆนะครับตอนเย็นๆนะครับก็คือเวลาเขาเลิกงานนะครับคนเยอะเลยนะครับค้าขายดีนะครับนี่หรือว่าเราอยากจะเปิดเป็นขายร้านค้าอยู่หน้าบ้านนะครับเราก็เปิดได้นะครับ นี่คือบริเวณ รอบๆตัวตลาดนะครับ นี่ก็คือตลาดนะครับตลาดเราก็เพิ่งจะ กำลังปรับปรุงนะครับ กำลังให้พ่อค้าแม่ค้านะครับมาจับจองพื้นที่ค้าขายนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้านะครับก็เริ่มมาจับจองพื้นที่ค้าขายแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ นิดเดียวนะครับก็คือจาก ตรงตึกที่เราอยู่นะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าทางเข้าไปตึกอาคารพาณิชย์ของเรานะครับอันนี้ก็คือถนนทางหลวงหมายเลข3422นะครับจากตัวนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปนี่นะครับนิดเดียวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ90เมตรนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ13กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่51กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่52กิโลนะครับถ้า FC ผมจะไปกราบไหว้ขอพรนะครับองค์สรีระหลวงพ่อขอมนะครับที่วัดไผ่โรงวัวนะครับจากตัวนี้นะครับเราไปนี่นะครับ วิ่งไปประมาณ500เมตรนะครับเราก็จะไปถึงวัดไผ่โรงวัวแล้วนะครับท่านใดที่ อยากจะพาเด็กๆนะครับไปให้อาหารปลาไปทำบุญนะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับ ผมพามาดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับพอเราเข้ามานะครับอันนี้คือด้านหน้าตลาดของเรานะครับอันนี้คือตลาดสดบุญช่วยนะครับด้านหน้านะครับเราก็จะมี ที่จอดรถนะครับไว้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้านะครับที่มาซื้อของนะครับที่จอดรถนะครับสะดวกสบายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง โปรโมชั่นนะครับเผื่อท่านใดนะครับจะ เปิด ร้านขายของนะครับหรือว่ากำลังมองหาพื้นที่นะครับอยากจะ ขายของนะครับอันนี้คือ เราให้ขายฟรีนะครับ3เดือนนะครับก็คือมาค้าขายได้นะครับช่วงเย็นๆนะครับเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยจะมี พวกคนที่เขาเลิกงานแล้วนะครับเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็ยังทำงานกันอยู่นะครับพอช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นช่วงเช้านะครับจะมีคนที่เขาเลิกจากงานนะครับ มาซื้อของกันเยอะแยะเลยนะครับมาซื้อของได้นะครับ ส่วนนี้คือฝั่งตลาดนะครับ นี่คือ ตึกอาคารพาณิชย์นะครับที่ เราจะให้ FC ดูนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นตึกอาคารพาณิชย์อยู่ในตลาดนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปดู ตึกอาคารพาณิชย์นะครับเนี่ยผมพา FC มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ตลาดนะครับ เนี่ยครับมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมาขายของแล้วนะครับใครที่จะมา หาดูกับข้าวนะครับเนี่ย มีแล้วกับข้าวผลไม้นะครับเยอะแยะเลยนะครับนะเนี่ยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาซื้อของนะครับที่ตลาดนะครับเนี่ยก็ได้นะครับ ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมา จับจองพื้นที่แล้วนะครับ เนี่ยตลาดของเรานะครับก็คือ สะอาดนะครับดูแลโล่งดีนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ร้านส้มตำนะครับเมื่อกี้นี่ลองกินแล้วนะครับรสชาติดีเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ส้มตำกับขนมจีนนะครับอร่อยนะครับ แวะมาทักทายได้นะครับเผื่อท่านใดที่ผ่านไปที่วัดไผ่โรงวัวนะครับแวะมา ชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยส้มตำนะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้ครับก็คืออาหารใต้นะครับสำหรับคนที่ชอบรสจัดนะครับก็คือเนี่ยได้เลยนะครับก็คืออาหารใต้นะครับนี่คือเชฟของเราเองนะครับ คือข้าวแกงปักใต้นะครับก็คือครัวตันหยงนะครับเนี่ยฝากไปด้วยนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาทาง วัดไผ่ลุงวัวนะครับหรือว่าจะเดินทางไปทางอู่ทองแวะมาที่ตลาด ก่อนก็ได้นะครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับอันนี้คือผมให้ดูคร่าวๆนะครับของตัวตลาดนะครับ นี่ครับพื้นที่จอดรถของเรานะครับถือว่าโอเคนะนี่ครับถือว่าสะดวกสบายนะครับไม่แออัดนะครับเนี่ยจอดได้ ด้านนี้ก็จอดได้ด้านหน้าก็จอดได้หมดเลยนะครับ นี่ครับส่วน ห้องเช่านะครับที่อยู่ด้านข้างเรานะครับอันนี้มีคนเช่าเต็มแล้วนะครับนะนี่ครับนะช่วงเย็นๆนะครับเยอะมากเลยนะครับ พวกนี้เขาจะมีกำลังซื้อนะครับบางคนเลิกจากการทำงานแล้วนะครับ นี่ครับก็คือหาดูกับข้าวนะครับง่ายๆนะครับเนี่ยหรือว่าเราอยากจะขายของของเรา เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับอยู่หน้าบ้านของเราเลยนะครับ อันนี้คือตึกของเรานะครับตึกที่ เราจะขายนะครับก็คือเนื้อที่อยู่ที่29ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่2.2 ล้านนะครับครับของเราจะเป็น ตึกเลขที่นะครับก็คือ138นี่นะครับ138/31หมู่19เหรอครับ
ถูกครับ
ใช่ไหมอบต.
ใช่ครับผม
มีหมู่19ด้วยเหรอหนึ่งเดี๋ยวนะ
มีครับหมู่19บางหลวง
เดี๋ยว ผมให้ FC ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวจะ แป๊บๆนะครับ FC นี่นะครับ FC เห็นไหมครับมันจะมืดๆหน่อย ครับก็คือตึกที่ 138/31 หมู่ 19 นะครับครับหน้ากว้างนะครับด้าน ตัวตึกของเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับก็คือจากเนี้ย นี่ครับก็คือ หลักหมุดเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหลักหมุดเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเราก็มานี่นะครับนะ นี่ก็คือหลักหมุดเรานะครับ อยู่นี่นะครับ ก็คือความกว้างของด้านหน้าตึกนะครับจะอยู่ที่5เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากหลักหมุดของเราด้านหน้านะครับไปถึงด้านหลังนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ23เมตรนะครับนี่ครับพอเราเข้ามานะครับ ของเราจะเป็น ประตูนะครับก็คือมีประตูเล็กบานหนึ่ง ประตูบานใหญ่บานหนึ่งนะครับ จอดรถหน้าบ้านนะครับก็จอดได้นะครับเหมือนกับอย่างนี้เข้าไหมเนี่ยจอดได้นะครับมีหลังคากัน ฝนกันแดดมีแล้วนะครับนี่ครับก็คือมีแล้วนะครับจอดรถได้สบายๆนะครับ หรือว่าเราอยากจะ เอา2ห้องนะครับก็มีนะครับก็คือเป็นตึกคู่เลยอีกฝั่งหนึ่งเป็น บ้านจอดรถอีกอันนึงค้าขายนะครับก็ได้นะครับ พอเราเข้ามาฟืดมาครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นที่เพิ่งจะปูกระเบื้องใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็สีนะครับสีก็เพิ่งจะทาเสร็จใหม่ๆนะครับ แต่ส่วนพวกไฟนะครับนะไฟเนี่ยทางเจ้าของบอกแล้วนะครับเดี๋ยว เขาจะจัดการให้นะครับให้เสร็จสรรพเลยนะครับ นี่ครับพวกระบบไฟนะครับก็คือเดี๋ยวทางเจ้าของเขาจะจัดการให้เราให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลอดไฟตัวสวิตช์นะครับนี่นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยตึกนี้มีคน ขอเช่าแล้วนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อนะครับเราก็มีคนเช่าเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาคนเช่าแล้วนะครับก็คือ เช่ากันอยู่3ปีนะครับคือทำสัญญากัน3ปีนะครับ เนี่ยครับเฉพาะเก็บค่าเช่า ต่อเดือนนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเขาเช่าอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับต่อเดือนนะครับของเราจะ มีอยู่2ห้องนอนนะครับห้องน้ำก็จะมี2ห้องก็คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับอันนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่เดี๋ยว รายละเอียดนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขา เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนี่คือห้องน้ำ นี่ครับพอมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะยังมีพื้นที่เหลือนะครับเผื่อเราอยากจะทำเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้นะครับ ทำเป็นห้องครัวทำเป็นซิงค์นะครับวางตู้กับข้าวทำกับข้าวมุมนี้ได้นะครับ พอออกมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูด้านหลังนะครับประตูด้านหลังออกมา ด้านหลังบ้านนะครับ เสาเขตของเราชัดเจนนะหนูครับ นู่นนะครับนั่นคือเสาเขตเรานะครับเท่ากับว่าของเราเนี่ยยังเหลือพื้นที่นะครับเนี่ยเผื่อเราอยากจะต่อเติม นะครับเนี่ยต่อเติมเหมือนกับเจ้านี้นะครับเนี่ยเราก็ต่อเติมได้นะครับก็คือทำเป็นหลังคาออกมาหรือว่าจะเป็นห้องครัวด้านหลังนะครับ เรายังเหลือพื้นที่อยู่นะเนี่ยนะครับ พื้นที่อีกเยอะเลยนะครับในตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางเจ้าของเขาเก็บออกให้หมดนะนี่ครับเดี๋ยวเขาขอเวลา เคลียร์พื้นที่ตัวนี้นะครับพอเคลียร์พื้นที่เสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะจัดการในพวกเศษขยะพวกอะไรเอาออกไปนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยเราเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับมุมนี้ก็จะเป็นห้องครัวได้อีกนะครับเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวตรงพวกเศษขยะนะครับเดี๋ยวเขา จัดการให้เรานะครับ เนี่ยครับสภาพสีนะครับทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในสภาพโอเคนะครับใช้ได้นะครับเนี่ยยังอยู่ในสภาพ ยังใหม่อยู่นะครับ ปัดกวาดพวกใยแมงมุมหน่อยอะไรหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับของเราจะเป็นตึก3ชั้นนะครับ เป็นตึก3ชั้นนะครับมีอยู่2ห้องน้ำห้องน้ำล่างอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับห้องน้ำด้านล่างอันหนึ่งนะครับแล้วก็ห้องน้ำ ในห้องนอนอันหนึ่งนะครับเนี่ยพอเราขึ้นมานี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่2แล้วนะครับ นี่ครับพอเรามาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เอาไว้ มอง ด้านนอกนะครับเนี่ยมองไปเผื่อมีใครมาหน้าบ้านของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นชั้นลอยนะครับนะนี่ครับ สามารถมอง ไปหน้าบ้านเราได้นะครับ นี่ดูเจ้าของซะก่อนเจ้าของขยันนะครับไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ตำรวจนะบอกเขานะ
ผู้หมวดนะครับผู้หมวด <laughs> ผู้หมวดถูเองนะครับ เนี่ยขยันนะครับเนี่ยผู้หมวดนะครับเนี่ยคือเจ้าของนะครับนะทีมงานผมเองนะครับผู้หมวดหมวดวิษณุนะครับนี่ครับอย่างไฟฟ้านี่นะครับนะเดี๋ยวเจ้าของเขาจัดการให้นะครับนะทำให้รับปากแล้วนะครับจะทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่2นะครับ เนี่ยท่านใดที่ กำลังหาคนเช่าเลยนะครับเนี่ยได้ค่าเช่าเลยนะครับก็คือตึกหลังเนี่ยนะครับนะมีคนเช่าแล้วนะครับ เนี่ยซื้อแล้วก็มีคนเช่าได้เลยนะครับเก็บรายได้เลยนะครับเดือนละ 6,000 ครับส่วนนี้จะเป็น ห้องนอนนะครับนะห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำนะห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับห้องนอนนี่คือชั้นที่2เราก็ขึ้นมานี่ฟืบนะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่3นะครับเนี่ยขึ้นมานี่นะครับ ของเราก็จะมี ราว บันไดนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าจับราวจับราวนะครับนะไม่ให้ตกเนี่ยครับพอขึ้นมานี้ อันนี้ก็จะเป็น ห้องโล่งๆเลยนะครับ เรากั้นห้อง ได้นะครับเพื่อที่เราจะเป็นห้องเป็นสัดเป็นส่วนตัวนี้ก็ได้นะครับเราก็กั้นเองนะครับ ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเจ้าของก็จัดการให้นะครับ เนี่ยกั้นห้องได้สบายๆเลยนะครับกว้างนะ ครับผมลืมบอก FC นะครับเจ้าของขายอยู่ที่2.2 ล้านนะครับเดี๋ยวจะลืมแจ้งราคาไปนะครับ เนี่ยครับถ้ากั้นห้องนั้นนะครับกว้างสบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีประตูอยู่สองบานนะครับเป็นประตูกระจกนะครับ เนี่ยแล้วก็เอามุ้งลวดอะไรมาใส่นะครับเนี่ยนะตัวเนี้ย เนี่ยพอตัวนี้ปุ๊บนะครับ เนี่ยเรามองออกไป ด้านหน้าบ้านได้นะครับ เนี่ยครับ พอเย็นๆนะครับแล้วก็ช่วงเช้าๆนะครับเนี่ยจะมีพวกคนที่เขาเลิกงานนะครับมันเลิกงานมานะครับเนี่ยมาซื้อกับข้าวกับปลานะครับเยอะนะครับ เนี่ยอันนี้คือห้องเช่านะครับ เนี่ยตัวนี้เราเหลือพื้นที่นะครับพื้นที่เอาไว้ตากผ้าตากอะไรได้นะครับ ปึ๊บเข้ามานี่นะนี่ครับ ครับส่วนด้านบนนะครับจะมีอยู่ หนึ่งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับอันนี้ก็คือห้องน้ำ อันนี้นะครับ ห้องน้ำนี่ก็เพิ่งจะปูกระเบื้องใหม่ๆทำใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ แต่เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับก็ได้ละนะครับแต่ปลั๊กไฟเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้นะครับมุมนี้ก็ ไว้เสื้อผ้าได้ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เปิดเข้ามานี่เลยนะครับ นี่ ห้องนอนนี่ก็ห้องนอน ใหญ่นะครับใช้ได้เลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหา ที่ดินนะครับที่เป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับอยากจะ เปิดเป็นร้านขายของนะครับอยู่ใกล้ตลาดนัดนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับของเราเนื้อที่29 ตารางวานะครับเป็นตึก3ชั้นนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2.2 ล้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปด้านล่างนะครับผมพา FC ดูรายละเอียดหมดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมพา FC ไปด้านล่างนะครับ ครับผมพามาดูด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับนะนี่คือด้านล่างนะครับก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับจะมีห้องน้ำ หนึ่งห้องน้ำนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับโซนนี้นะครับเราก็จอดรถได้นะครับ1คันนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับอยู่ในตลาดนะครับอยากจะเปิดร้านขายของนะครับเปิดเป็นร้านตัดผมนะครับร้านเสริมสวยอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะในนี้ครับก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับและช่วงรอนะครับเนี่ยเผื่อเขาอยากจะตัดผมทำเล็บนะครับได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูบริเวณรอบๆของเรานะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับให้ FC ดูบริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินเป็นตึกอาคารพาณิชย์ด้วยนะครับของเราเป็นตึก3ชั้นนะครับเนื้อที่29ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2 ล้าน 2นะครับเราอยากได้เป็นแบบตึกคูหา2ห้องนะครับก็ได้นะครับเนื้อที่ก็จะได้กว้างขึ้นนะครับก็คือจะเป็นตึกตัวโน้นนะครับ ตรงที่มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้นะนี่ครับนั่นก็คือเป็นห้องก็คือห้องใหญ่เลยนะครับก็คือ2คูหาติดกันนะครับก็คือจะสามารถที่จะเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับอันนั้นขายอยู่ที่4 ล้าน 2นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ